สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมแล้วก็มิตรรักทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับ วันนี้นะครับผมก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับผม มาเปิดร้านนะครับผมที่บ้านทรัพย์เจริญพรนะครับผม นี่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมแล้วก็ผู้ชมทุกคนทุกท่านพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับผมที่คอยสนับสนุนเรื่อยมานะครับผมให้ มี กำลังใจนะครับผมในการทำ สิ่งต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเปิดร้านทำบ้านครับผม ไปไหนครับคุณตาซื้ออะไรครับ
ตัวรัวมีนัดมันเคย ไปหามีนัดมันเห็น
อืม เขายังไม่เปิดครับ
เขาไปไหนล่ะ
เขาไปไม่รู้เหมือนกันครับ
คนชัยนี่
อืมจะซื้ออะไรหรือเปล่า
เจออยู่
ซื้ออะไรครับ คุณตารับอะไรครับ ครับคุณตามาแล้วนะครับเพิ่งเปิดวันแรกนะครับผมก็เตรียมของไหว้ด้วยนะครับ
มีเป็กไหม
มีเป๊ก บรรยากาศในร้านนะครับผมวันนี้วันแรกนะครับเปิดร้านใหม่นะครับ ครับ
เออในเองเราเรา ชาวบ้าน
บรรยากาศในร้านก็มีขายเกือบจะทุกอย่างนะครับผมแต่ว่าของยังไม่เยอะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตู้เย็นก็มีอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ ขายของนะครับผม ใครว่างๆก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับนี่นะครับ เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ขอบคุณครับตา
เราเมื่อกี้เจ้าเทียนมันโต
นี่ก็จะเป็นใบอนุญาตนะครับผมขายเหล้าเบียร์บุหรี่นะครับ ก็เป็นร้านเล็กๆนะครับผมในชุมชนนะครับผม ในหมู่บ้านนะครับตรงสามแยกพอดีเลยนะครับ ใครผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบพระคุณทุกคนที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับผมวันนี้ก็ ฤกษ์สีงามดีนะครับผมเปิดร้านใหม่นะครับ นะครับ ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ